ลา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 เอ้ยจะเอ้ยหมู ฮะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม เดี๋ยวไม่มีอะไรทำ อาจารย์เฮ้ย เจ็ดเค
Shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?
โอ้ยสวัสดีกันด้วยนะครับท่านกำลังรับชมรายการพี่คุงเกม Channel นะวันนี้ก็ Mod Showcase ก็จะมารีวิว mod อย่างที่เห็นนี่แหละฮะ คือเฮ้ยทำไมมันคว้างขวานได้วะนะฮะ ก็ mod นี้เป็น mod Tomahawk mod นะฮะเอาไว้ทำไมเอาไว้อย่างเงี้ยแหละครับตอก เพื่อความสนุกนะฮะย้ำย้ำย้ำนี่ก็ทดสอบ mod อยู่นะทุยไม่ใช่ โอ้โห ได้กุ้ง Minecraft คริสตศักราชเท่าไหร่ไม่รู้ ทั้งเมืองตกเต็มไปด้วยขวานนะฮะ ก็เป็น mod น่าจะมาจากเรื่อง Assassin มั้งนะฮะไม่แน่ใจคือเนี่ยครับ มันก็เอาไว้ขว้างขวานอย่างนี้เลยนะฮะ ก็นี่ damage ก็จะตามนี้เลยกันเลยทีเดียวนะฮะ ปุ๊บปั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 ๊บขว้างขวานได้นะฮะ แบบ โยแบบบางคนอาจจะเฮ้ยมันน่าจะขว้าง pickaxe ได้ดิตึบตึบตึบย้ำนะครับว่าขว้างไม่ได้นะฮะ ขว้างได้แต่ขวานอย่างเดียวนะฮะ ก็ความแรงก็จะตามนี้เลยนะตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างนะฮะเกิดคลิปมันสั้นไปก็ขอโทษด้วยนะฮะเดี๋ยวในอนาคตท่านจะได้เห็นคลิป Mod Showcase ที่ยาวกว่านี้แน่นอนนะฮะ ก็เนี่ยก็ไม่มีอะไรทำหรอกนะ ก็เนี่ยคือตอนเนี้ยคือไม่ค่อยว่างกำลังทำงานก็แบบมาอัดหน่อยก็ไม่ได้เอาคลิปมาหลายวันไง ซึ่ง action ตรงเนี้ยรำคาญหูรำคาญตานิดนึงนะคือต้องเข้าใจผมใช้ของเถื่อนอยู่ก็คือยังไม่ได้ซื้อของแท้ เนาะ ก็ใช้ของเถื่อนอยู่งั้นก็ ขอประทานอภัยในคุณภาพและถ้าเกิดเสียงไม่ดีหรือรีวิวไม่สนุก ก็ขอมาบอกด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆดูด้วยล่ะขอบคุณครับและขอบคุณและสวัสดีวันนี้ ไปแล้วจ้า บายเจ้อีอี บายเจ้